ตอนนี้คือคลิปปืน skin ปืนอย่างAK นะ skin มังกรเข้า ตอนแรกผมก็กะจะไม่เปิดหรอกนะ เห็นร้านเขาเปิดไง แล้วอย่างคือเขาเปิดแค่ประมาณ9เพชรหรือเปล่าวะเนี่ย คือได้ skin ปืน AK เลยอะ คือแบบง่ายๆผมน่าตกใจอะ นั่นคือ ID หลังเขาก็ไม่เคยเติมด้วยนะ เขาเปิดได้เลย แล้วผมก็ลอง มาเปิดดูนะ ผมก็เติมไปประมาณ 1,064 เพชรนะ ซึ่งไม่รู้ว่า เราจะได้9เพชรอย่างที่ของหลานเขาหรือเปล่านะ ของหลานนะตอนแรกผมนึกว่าหลานเขาพูดเล่นนะ หลานเขาเติมมาประมาณ 500 ก็ประมาณ 1,064 เพชรอย่างกับผมแหละ แต่หลานเขากดทีเดียวเลย9เพชร คือตกใจมาก ตอนแรกผมก็คิดว่า skin ของผม ID ของผมก็เติมแค่รอบเดียวอะรอบนี้รอบที่2นะ ก็เลยอาจจะได้ก็ได้นะ ผมก็เลยอยากได้เหมือนกันเนี่ย skin ปืน AK นะ เอาใจสวยแหละ ถึงแม้ AK ผมไม่ค่อยได้เล่นก็เหอะ แต่อย่างว่าแหละมันมีแล้วเราต้องเติมนะ ทีนี้ผมเลือก2อันนี้ผมไม่เลือกนะ ก็คือ skin ปืน2อันนี้นะ ผมเลือกที่จะเอาออกนะ ไปดูเรียกกอเพชรดูว่าเราจะได้ สักกี่เพชรถึงจะได้ปืน ไปดีกว่า ไป มา ดูซิว่าเราจะได้9เพชรอย่างของหลานเขาหรือเปล่า บ้าเอ้ยเติมเริ่มรอบที่2ยังไม่ได้เลยเนี่ย โอเคได้ กล่อง skin ปืนแล้วค่อยเปิดทีหลังนะ มาอีกกล่อง29เพชร มันต้องมาแล้วเปล่า อันเราว่าแล้วมันต้องมา บ้าเอ้ย29เพชร เอาเรื่องอุ้ย โอเค ผมก็อยากได้กระเป๋านะ แต่จริงอยากได้กระเป๋ามากนะ จะไปแก้ประมาณกี่เพชรวะ29บวก9อุ้ย38เพชรได้หรอ <laughs> มันคุ้มแล้วเนี่ย เปิดต่อป่ะอยากได้กระเป๋าเหมือนกันนะกระเป๋าก็สวยอ่ะ ใจจริงอยากได้กระเป๋านะ กระเป๋าสวยมากเลยอ่ะ มาอีกสัก2รอบแล้วกัน อยากได้กระเป๋าอ่ะถ้ากระเป๋ามาปุ๊บผมเลิกเปิดเลย มา กระต่ายมาว่ะสัตว์เลี้ยง ขออีกทีแล้วกันอยากได้กระเป๋าอ่ะ มาเอ้ยกระเป๋าไม่มา เอาไงดี ถ้ากระเป๋าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวโอกาสหน้าแล้วกัน ไป เดี๋ยวเราไปเปิด skin AK ดีกว่ามันไปกดตรงไหนวะเนี่ย ครับAK อยู่ไหนวะ AK อยู่ไหนวะ นี่ไง สวมใส่ ต้องไปอัปเกรดปืนปะเนี่ย เดี๋ยวนะก่อนนะ เอ้ยลืมไปผมต้องไปรับอันนี้อยู่นะ ผมไม่มีชิ้นส่วนเลยมันต้องไปรับตรงไหนวะ ผมเปิดมาเจออยู่นะอยู่ไหนวะ นี่เหรอ ไม่น่าใช่อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะ ขอหาแป๊บนึง มาโอเคผมก็เจอจนได้นะ อันนี้นะที่คือเราเติมครบ49เพชรแล้วมันจะได้ฟรีนะ มากดรับไปแล้วกัน โอ้ได้มา10กว่าอัน โอ้ได้มา10อันนึง โอเคไม่รู้มันได้เยอะหรือเปล่านะ ผมเติมครบ 1,500 ละ รับฟรีนะ เพราะว่าผมได้คุ้มมากเฮีย เนี่ย ผมแพ้ผมกลับมา 1,700ถ้าผมแทบไม่ได้เติมเลยอ่ะมันกลับเอาไงคือผมได้ปืน skin ปืนฟรีอ่ะ เฮ้ยเอาเรื่อง กดรับก่อนนะ มีเท่าไหร่ก็รับให้หมด บ้าไปแล้ว โอเค ตอนนี้คือเพชรผมมาเหลือ 1,700อ่ะ
I've got rhythm. I've got rhythm.
คือมันกับ โอเค เหมือนกับผมได้ฟรีอ่ะ <laughs> มันกับไอเคผมยังไม่เสียตังค์สักบาทเลยอ่ะ54ชิ้นนะ ได้แค่เวล2วะเนี่ย อยากได้สักเวล3อ่ะเวล4ต้องไปซื้อป่ะ โอเคผมซื้อดีกว่านะซื้อชิ้นส่วน ต้องการอัปเกรด โอเคเลเวล3ละ เลเวล4ต้องใช้ 1,200เลยเหรอ เนี่ยเยอะเกินนะผมเอาเลเวล3ก็พอ เอาว่าเท่ดีกว่าก็พอแล้วนะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย อย่างสวย เลเวล4นี่ 1,200เลยว่ะ เก็บไว้ใช้อย่างอื่นดีกว่านะ แต่ถ้ามันเสียเนี่ยมันจะมีเป้าด้วย เอา skin ก็พอนะเลเวล3ก็พอใจแล้ว ตอนนี้ เพชรผมเหลือประมาณ1,000 1,300เราไปสุ่มอะไรต่อดี เฮ้ยผมลืมไปผมต้องไปเปิดนี่ให้หมดนะ มันได้อีกกล่องนี่มาอยู่นี่ว่ะ ไปไหนวะคอลเลกชัน ไม่ใช่คู่หู แต่งตัวนี่แหละมั้ง อื่นๆนี่นะได้ลูกแก้วกับ อันนี้ เอ้าไปไหนวะ นี่ไงกล่องปืน2กล่อง เปิดให้หมดแล้วกัน โอเค skin เช่า ให้มา1กล่อง skin เช่าเหมือนกัน2กล่อง ได้ AKS เอาไงคือถ้าไม่ได้ปืนเนี่ยเปิดให้หมดแล้วกันนะ กล่องแล้วไม่รู้ กล่องอะไรวะอ๋อนี่ชิ้นส่วนนี่ป่ะ เฮ้ย ได้ตัวอะไรวะ อ๋อได้แค่ทรงผมบ้าเอ้ยตกใจหมด โอเคได้ลูกแก้วด้วยผมจะเอาไปสุ่มแล้วกัน อ๋อลูกแก้วเอาไปแลกโอเค ตอนนี้คือคุ้มมากเลยนะ
I've got rhythm.
ผมได้ ปืน AKM level 3คูปองผมยังเหลือ 1,354 เลย คือคุ้มมากแต่ผมไม่ไปต่อเลเวล 4นะ แต่ถ้าไปต่อก็ได้อยู่นะเพราะมันใช้แค่ 1,200 นะ ถ้าผมใช้ผมจะเหลือแค่ 1,054 เพชร154 เพชรนะ ผมจะไม่ไปต่อละเอาเลเวล 3ก็พอนะ <laughs> เอาเราไปใช้อย่างอื่นดีกว่า โอเคนะครับเดี๋ยว หากใครที่ ดูผมเล่นก็คือสามารถเข้าไปดูในตอนที่ผมไลฟ์ใน
I've got rhythm.
TikTok ได้นะ ผมจะเริ่ม stream ตั้งแต่ 1 ทุ่มไปต้นไปนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน TikTok นั้นทุกคนอย่าลืมผมไปดูในไลฟ์ด้วยนะครับบ๊ายบาย